วันนี้มะนาวมาส่งครัวที่หมู่บ้าน Town Avenue City และนี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นครัวเข้ามุมไม่ได้ วันที่พี่ท่านนี้มาซื้อครัวเนี่ยได้มีการพูดคุยนำแบบนำรูปภาพสถานที่จริงนำแปลนมาให้ดูอย่างดี แล้วก็มีการย้ำเรื่องรายละเอียดต่างๆ เช่นมุมเสาเว้าเสาณวันที่ หก เมษายน เสาต้นนี้ มาได้ยังไง คือเราและลูกค้าเนี่ยไม่มีเวลามาหาคำตอบแล้วว่าไอ้เสาต้นเนี้ยมันมาได้ยังไงมีได้ยังไง แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องช่วยกันแก้ปัญหา แล้วจะแก้ปัญหายังไง ไปเจอกันวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งสำหรับวันที่สองนะคะ ที่เรามาส่งครัวกันที่หมู่บ้าน Town Avenue ก็คืออย่างที่ทุกคนฟังไปตอนต้นคลิปนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนนี้พี่ช่างเขา สามารถส่งได้ไหม ยังติดขัดอะไรอีกหรือเปล่าป่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน วิธีการส่งครัวของเรานะคะ คือง่ายมากครัวเนี่ยจะมาเป็นชิ้นเป็นตัวแบบนี้เลยสำหรับชิ้นไหนที่ไม่มี option เนี่ยเราสามารถยกตั้งวางและใช้งานได้ทันที ส่วนตัวไหนที่มี option เช่นเตาแก๊สเครื่องดูดควันก็จะมีการติดตั้งให้ รวมถึงตัวที่มีอ่าง เราต้องใช้เวลาในการจ้ำน้ำเข้าสู่เคาน์เตอร์ครัวขั้นตอนสุดท้ายคือการยิงซิลิโคนปิดรอยต่อระหว่าง top หิน ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับลูกค้าท่านนี้ เราจะแก้ปัญหายังไงรอดูท้ายคลิปค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะอย่าใช้คำว่าเราเลยพี่แมนใช้คำว่าพี่ช่างเขาเสร็จเรียบร้อยดีกว่า <laughs> อันนี้ก็คือเป็นตู้ครัวคือบางคนอาจจะมีภาพจำว่าอยากให้มันเข้ามุมเข้าร่องเข้ารอยเป็นตัวยูจริงๆไม่จำเป็นนะการทำครัวถ้าสมมุติตรงเนี้ยเรามีปลั๊กอยู่หรือเรามีท่อน้ำเราก็ไม่จำเป็นต้องให้ครัวมันเต็มพื้นที่ก็ได้แล้วก็ option ลูกค้าเลือกมาเป็นชั้นสไลด์เพราะว่าอยากให้ลิงก์กับตรงนี้เวลาทำกับข้าวหยิบเครื่องปรุงจะได้หยิบง่ายๆแล้วก็เป็นชั้นสไลด์สองอันบนล่างเนาะมีตะแกรงคว่ำจานอันนี้ก็ง่ายต่อการหยิบจานเวลาทำกับข้าวเสร็จอันนี้สำหรับตู้ครัวตัวแรกเพิ่มปลั๊กด้วยเอาไว้เสียบไมโครเวฟต่างๆแล้วถัดมาที่กระโซนทำกับข้าวว่าอย่างที่บอกเลยว่าเขามีชั้นสไลด์เพราะว่าจะได้เวลาทำกับข้าวหยิบเครื่องปรุงตรงนี้สะดวกไหมที่ใส่จานตรงเมื่อกี้ก็ใส่จานหยิบกับข้าวตรงนี้ได้ถามว่าโซนผัดกับข้าวตรงนี้นอกจาก option ลิ้นชักตู้เก็บของแล้วเนี่ยที่ใส่ถังแก๊สอยู่ตรงไหนนี่ค่ะสิบห้ากิโลซ่อนอยู่ในนี้แบบมิดชิดเลยชั้นวางของเอ่ยต่างๆแล้วก็ตรงนี้ลูกค้าขอเพิ่ม เป็นตะแกรงคว่ำนี่สองอันบนล่างก็ได้อีกสามสิบใบแล้วก็บริเวณนี้ก็เน้นเปิดเก็บของไปส่วนใต้อ่างเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นลักษณะการเว้าเข้าไปตรงมุมแบบนี้ถามว่าเปิดออกมาแล้วหยิบของภายในได้ไหมหยิบของได้และที่สำคัญคือเราบุกันน้ำให้รอบทิศทางอ่างล้างจานมีให้พร้อมก๊อกน้ำส่วนข้างบนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตู้ลอยแล้วก็มีชั้นวางของให้ทั้งหมดเนาะนี่มะนาวเปิดให้ดู ประมาณนี้คร่าวๆนี่สำหรับบ้านนี้เลยเสร็จเรียบร้อยสำหรับงานครัวหลายๆคนคงสงสัยว่าอุ้ยทำไมหินมันดูไม่คุ้นตาจังเลยอันนี้เป็นงาน top หินขาวซึ่งจริงๆนอกจากหินที่ลูกค้าเห็นบ่อยๆแล้วเนี่ยที่เป็นลายปกติของทางร้านก็จะมีงานอัปเกรดเช่นหินดำหรือว่าหินขาวแบบนี้ก็ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องมากๆส่วนที่ทุกคนบอกว่าอุ้ยร้านนั้นคืออะไรอ่ะ อุ้ย มือพรุบเข้าไปได้ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนที่เราทำการสร้างครัวตัวเนี้ยแปลนห้องที่ลูกค้าเอามาให้แล้วก็รูปภาพทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีมุมเสาไม่มีมุมเสาคือไม่มีสิ่งนี้ ทีนี้พอลูกค้าบอกว่าลูกค้าก็ปล่อยให้ช่างที่นี่เขาสร้างไป เราก็ทำครัวไป วันถึง finishing สองบ้านมารวมกัน คือบ้านที่เขาทำครัวกับบ้านเราที่มาส่งครัว เสาต้นนี้มันโผล่ออกมา นอกเหนือความคาดหมายสุดๆ ลูกค้าบอกว่านี่ทำยังไงดีล่ะทำให้ครัวมันใช้ได้ อย่างแรกเลยถ้าเป็นตู้ลอย ลูกค้าเขามีการซื้อเหล็กมา แล้วติดเสริมท้องข้างใต้ตรงนี้ข้างบนข้างล่างเพื่อจะให้ตู้ลอยอ่ะมันหน้าเสมอกัน แล้วก็แขวนติดอยู่อย่างนี้ได้ ส่วนตัวเคาน์เตอร์ด้านล่างเนี่ยลูกค้าบอกว่าน้องติดตั้งของน้องไปเลย ยาแนวของน้องไปเลย แต่ส่วนด้านหลังที่มันเป็นรูโหว่เดี๋ยวพี่ไปหาอะไรมาปิด ไปทำแบบปูนเทปูนขึ้นมาปิด แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากมายุ่งยากเก็บงานทีหลังมะนาวแนะนำว่าก่อนจะส่งแบบมาให้เราทำครัว เช็คดีๆก่อน มีเสาจริงๆไหมหรือไม่มีแน่ แต่ละบ้านมันก็จะมีปัจจัย มีเหตุที่ต้องระวังไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะ ปรึกษาได้ปรึกษาฟรีค่ะ แล้วก็ส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับหมู่บ้าน Town Avenue ใครที่อยากได้ครัวสวยๆแบบนี้นะคะ สั่งได้เลยนะเพจ Facebook ของเก้าเฟอร์นิเจอร์หรืออยากดูคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe YouTube Channel ของเก้าเฟอร์นิเจอร์ไว้ด้วย วันนี้มะนาวขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
오늘따라 모든 게 지겨운 것만 같아. 저기 지나가는 사람들 같은 표정들 짓고 있잖아. 의미 없이 흘러가네. 이 하루엔 네가 필요해. 음, 어디로든 떠나볼까? 저기 노을진 길을 따라 설레는 마음 가득 안고서 아무런 생각도 하지 말고 저 깊은 곳으로 뛰어들어 볼까? 아주 잠시 눈을 감고 하나 둘 숨을 머금고 음, 붉게 물든 이 거리를 짓는 맘 가는 대로 훌쩍 다른 vibe 조금씩 다가오는 밤을 따라 맘 가는 대로 Let's ride.